มิงมิงมาแล้วจ้า ป้ารู้สึก
เฮ้ยพี่หมิง เหมือนป๊าป๊าเห็นอะไรอยู่ข้างในอะมีแสงแวบๆด้วยอ่ะ ลองดูสิ เฮ้ย
เราลองโยนขึ้นไปไหมแม่
เลยอ่ะ เอาลองโยนขึ้นไปดูสิ โอ้โห
โอ้ยมันกลายเป็นมนุษย์ต่างดาว
พี่หมิง ดูสิมันเป็นยานอวกาศขนาดใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห แต่ตอนเห็นมนุษย์ต่างดาวเดินมาเพียบเลยอ่ะพี่หมิงต้องรีบจัดการแล้วนะ
โอเค
ถ้างั้นน่ะ
ไปที่นอนก่อน
เราต้องโดนจับตัวไปแน่นอนเลยอ่ะพี่หมิง ไปโอ้โหระเบิดเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นของสมบัติลูกเองมีสอง
โห ตายไปแล้วพี่หมิงอยู่ข้างนี้ก็มี เร็วๆเร็วๆรีบๆเลยตอนนี้เขากำลังเดินมาแล้วอ่ะพี่หมิงพี่หมิง
เดี๋ยวรีบขึ้นมาเร็ว
โอ้ยเร็วๆเร็วๆเร็วๆต้องรีบจัดการแล้วนะเนี่ยเขากำลังจะเดินข้ามสะพานมาแล้ว
หาอยู่
เร็ว
ยังไม่เจอเจอแล้ว
มาเร็วโยนไปเร็วๆเลย เร็วๆทางนู้นทางสะพานนู้น ใช่ เร็วๆหน่อยสิ นู่นไปทางสะพานนู่น โอ้โหตูมระเบิดเลย ตายไปแล้วข้างหนึ่งพี่หมิง มีอยู่ตรงนี้อีก อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยพี่หมิงเร็วๆมันจะเดินมาถึงเราแล้ว
แม่ขึ้นมาเร็ว
เราขึ้นมาแล้วเร็วๆพี่หมิงเราอยู่ข้างบนเราต้องปลอดภัยแน่นอนเลยโอ้โห ระเบิดไปแล้วตายไปแล้ว
แม่อย่าลงนะ เกิด มันจะ มา เอาตัวแม่ไป
เดี๋ยวมันจะมาเอาตัวแม่ไปเหรอพี่หมิง
เพราะว่ามันจะเอาตัวแม่ไปพูดดองเป็น
ไปทดล อง
ใช่ มันจะเอาไปทดลองแล้วเราก็แล้วแม่โอ๋ก็จะกลายเป็น
กลายเป็นอะไร
มนุษย์ต่างดาว
โอ้ โอ้ ถ้างั้นพี่หมิง
ไป
ต้องลอง
แม่ไปล่ะ
แล้วทีนี้ เดี๋ยวเรา
แม่ ไป
หรือว่าป๊าป๊าจะโดนจับตัวไปแล้วพี่หมิง เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันจับตัวเราได้ใช่ไหมพี่หมิงมันก็จะเอาเราไปทดลองใช่ไหมพอเอาเราไปทดลองเนี่ยเราก็จะกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนเขาเลย โหมันน่ากลัวจังเลยเนาะพี่หมิงเนาะ
นี่
แล้วตอนนี้พี่หมิงก็ กำจัดเขาไปได้เยอะแล้วนะตอนนี้สงสัยอุ๊ยพี่หมิง แม่เห็นยานอวกาศมาแล้ว เหมือนเขากำลังจะมารับตัวมนุษย์ต่างดาวไปเลย โอ้โหตอนนี้
มันเอาไปพูดลองแล้วมันก็เอามาเพิ่มอีก
เอาดิ ไม่ตอนนี้เขากลับขึ้นไปแล้วลูกตอนนี้ เขาสู้เราไม่ได้ไง เขาสู้เราไม่ได้ ตอนนี้เขาก็ขึ้นไปแล้วอ่ะพี่หมิงดูสิ บ๊ายบาย เจ้ามนุษย์ต่างดาว <coughs> คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะเด็กๆอ่ะ
แป๊บนึงให้ลูกโยนขึ้นไปก่อนแม่เขากลับขึ้นไปแล้ว
โอ้ยเขากลับขึ้นไปแล้วเหรอพี่หมิง
แม่โอ
โอ้มันมีขี้ดิน
เห็นชัด
โดนแม่ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะเด็กๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับน้องหมิงหมิงนะคะฝากเพื่อนๆกดอะไรนะ
ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามน้องอาหมิงชีวีนะคะบ๊ายบาย
บุยบุย